สให้เบิ่งครัวคักๆเนาะ งามต้น <laughs> ผู้สาวน้อยไปก่อนแหละครัวเนาะ ครัวต้นไฮ สบายดีและสวัสดีเด้อสบายดียามเช้าๆก็บ่เช้าปานใดเนาะ เพราะว่าฝนตกเนาะทุกคนเลยสปูว่าสิไปนาเนาะตื่นเช้ามาว่าสิไปนาตอนหกเจ็ดโมงนั่นแหละ แต่ว่าฝนก็ตกก่อนเนาะตกรินเนาะ สปูบ่ได้เอาคันห่มมาเนาะสงสัยต้องได้ตากฝนออกไร่ออกนาเนาะน้ำห้วยก็คือสิเต็มพังก็คือสิไปยากอยู่เนาะ แต่จักสิเฮ็ดแนวใดแหละเนาะ ไปนาเนาะ คันห่มสปูอยู่นะผมบ่ได้ถือเข้ามาเนาะผมบ่คิดว่าฝนสิตกรินเนาะเพราะว่า แลงวานนี่หั้นนะมันอากาศมันก็แบบโปร่งใสดีเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกรินเนาะตกรินแต่เมื่อคืนนี้จนฮอดเช้าจนเก้าโมงสิบโมงฝนก็ยังบ่ทันเอื้อนเนาะทุกคน แต่ว่าสปูก็ต้องไปไร่ไปนาเนาะสิแข่งฝนออกนาได้มื้อนี้เนาะ จักสิเป็นแนวใดเนาะน้ำห้วยก็สงสัยบานพังแน่นอนว่าเต็มพังแน่นอนเนาะไปไปนานำสปูน้ำนี่ก็ฝนตกรินเนาะ ไปนากันเลยเนาะมื้อนี้ตากฝนไปนาเนาะ นี่ลืมห่มอยู่นะ เตรียมตัวออกไร่ออกนาเนาะทุกคนเลย แข่งฝนออกไปคันจ้องก็บ่ได้ถือเข้ามาซ้ำเนาะบ่คิดว่าฝนมันสิตกหั้นนะ ไปลุยกันเลย ลุยกันออกนาเนาะแข่งฝนจั่งซี้แหละฝนก็หยิๆเนาะหยิหยิหยิ ไปไร่ไปนานำกันได้มื้อนี้เนาะ น้ำไหล ไหลเข้าตารางอีก เพราะว่าทางมันสูงกว่าเนาะ มันเลยไหลเข้า อันตารางเรือนคนเนาะ ไผก็ออกไร่ออกนาเบิดแหละเนาะ ออกพวมฝนตกเนาะทุกคน ฝนกำลังตกริน พอมันรินแต่คืนนี่ก็ยังบ่ทันเอื้อนดอก พอดีแบบว่า ไปยากมายากเนาะ น้ำบ่มีบ่อนระบายเนาะ ต้องตัดหนทางอีก ไหลลงไปอีก น้ำก็อั่งเนาะทุกคนเลยนี่ เพราะว่าเขาป้านตันทางเนาะมันก็เลย อั่งน้ำหั้นนะ ฝนก็ ลิ้นก็สิตกแห้งก็บ่ตกเนาะลิ้นพอดีไปยากเนาะ มันแห้งแต่เมื่อคืนนี่ ข้าวสุกแล้ว แต่ว่านาสปูกำลังสิ ทองเนาะ นี่แหละข้าวโดเนาะ ข้าวโดสุกไว้เนาะ ข้าวกลางสุกตามหลังเนาะ คนนี่ อืมข้าวก็งามบ่แท้ น้ำไหลน้ำอั่ง รอลุ้นน้ำห้วยว่าสีน้อยหรือสีหลายเนาะ ฝนก็ตกหงิหงิหงิอยู่ น้ำไหลน้ำน้อย ลุ้นลุ้นลุ้น ป๊อดทางที่เคยย่างเนาะทุกคนเนาะ หลายขนาดเนาะ น้ำจน เต็มผังห้วยเนาะ ไปบ่ได้ดอกเลยนี่ ป๊าดหลายก็หลายขนาดเนาะ สงสัยได้ไปไต่ครัวสู่ชีวิตเนาะไปก็ไปผู้เดียวว้ายย่านแล้วบัดนี้ ลบลบลบเนาะลบไปไต่ครัวซะก่อน ในที่สุดเนาะ ก็ไปบ่ได้คุ ทางที่เคยย่าง ทางรถ แต่ก่อนเนาะไปบ่ได้นะทุกคนแต่ว่า ก็ยังมีอีกทางหนึ่งที่ไปได้เนาะก็คือ ไปไต่ครัวสู่ชีวิตนั่นเองเนาะ จักสิเป็นแบบไรเนาะซาปูสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคนว่าครัวแบบนั้นสิไต่ได้หรือบ่เนาะ คนกำลังมาเนาะทุกคน บางคนก็ไปนาแต่เช้าเพราะเนาะเพราะว่าฝนตกกะ พาออกไปยามโซนหั้นนะ บางคนก็ได้ บางคนก็ไปเลี้ยงงัวเนาะ ส่วนหลายฤดูนี่จะไปแต่ไร่แต่นาเนาะเพราะว่ามันเป็นยามไร่ยามนานะ บ่ค่อยมีคนอยู่บ้านปานใดเนาะ ไปไต่ครัว Amazing เนาะทุกคนเนาะ มาฮอดนี่แหล้วเนาะสปูสิพาไปไต่ครัว ผู้แหละเข้าป่าละเมาะละแมะนะนี่สปูสิพาเข้าป่าละเมาะละแมะอันนี้เนาะ เบิ่งว่าครัวในหันมันจะเป็นอะไรเนาะ นี่ทางเขาย่างพาไปเนาะ ตอนยามดำนาหะนะ ฝนก็บ่เคยตกเนาะบัด นี่บัดฝนตก บ่ ครัวก็ได้ มาพี่มาพี่ รถก็มีน้องคนหนึ่งมาแล้วทุกคน <laughs> มานาสวยคือกันเลยนี่ น้ำมากเนาะฝนตก นี่มีหมูไต่ครัวเลยคนหนึ่งเนาะ ยักกึกอัดหนานี่ <laughs> ยันกล้องเท่าละ มาพาหมุนป่าละเหมาะละแม่นะทุกคนเนาะ อุ้ย มีใส่ครัวบัดนี้หมุนป่าหมุนดงอยู่นะทุกคนหมุนป่าหมุนดอนป่าละเหมาะละแม่ ป้า เบิ่งดูมีนาน้ำนะ
ก็ขัว
ไปได้บ่ เบิ่งทุกคนนี่ ก็ตกลงไปจะลุ่มลง
ก็พละอยู่
ปลดเกิบเด้อปลดสุดก่อนหาน้ำบ่ได้ท่วมมันต้นไฮต้นนี้เนาะเพราะว่าต้นไฮต้นนี้ก็สามารถไปได้ถ้าเอาไม้ก่ายกันเนาะทุกคนแต่ว่า น้ำมันก็มาแล้วน้ำใกล้สิบานพังแล้วเนาะนี่ นี่แหละครัวที่จะไต่ไปเนาะ
ก็คือ
<laughs> โอ้ทุกคน สั่นกูดูกุงดึงอยู่เนาะงดคือเขียนสองนี่สู่ชีวิตแฮงเนาะ
พยาน
เพอมันเป็นต้นไม้ล่มมันเนาะล่มล่มมาตั้งทีเนาะ
โทรศัพท์ตกลงไป
ต้นไม้ล่มแต่พี่เลยก็ มันก็ไปฟาดพังนะเนาะ ที่จริงหาเงาอยู่พี่เนาะทุกคนนี่ เงาต้นไม้เนาะนี่ นี่สหายเบิ่งครัวคักเนาะเงาต้น เงาอยู่พี่เนาะผู้ไปอ้าวไปออกห้างอยู่พุ่นเนาะทุกคนแล้วก็กลายเป็นครัวเนาะถ้ามีไม้ห้าวตอกเส้นหน้าสิไปง่ายเนาะ ไปมีนาไปก่อน <laughs> ให้น้องไปก่อนเนาะโทรศัพท์อยู่ไส โทรศัพท์อยู่ไส ผู้สาวน้อยไปก่อนแล้วบัดนี้ โอ้เบิ่งน้องปีนเนาะทุกคน <laughs> เป็นอะไร หวาดเสียวอยู่ <laughs> ไปง่ายเนาะ บัดนี้ถึงตาสะปูปีนแล้วเนาะทุกคนวันนี้ ไต่มาแล้วเนาะนี่ สิให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ ครัวนี่ คัก ถ้ามีไม้ตอกใส่หรือว่ามีฮาวจับเนี่ยก็คือสิง่ายเนาะ นี่ แนมลงไปน้ำไหล น้ำมากเนาะ นั่นน่ะ มีต้นไม้ห้อม นี่แหละครัวไฮเนาะ อืม นี่แหละครัวเนาะ ครัวต้นไฮ โอ้ครัว Amazing เนาะมีฮอดน้ำพวกน้ำนกเข้าเนาะนี่ นี่ มันสิเกาะหน่วยตาผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะนี่ ไปกันเลยแบบนี้เนาะทางลงก็ได้ อึบ อึบ โอ้สู้ชีวิตแฮงเติบป้าน้ำไหลนี่ นี่แหละครัวสู้ชีวิตเนาะทุกคน <laughs> เป็นต้นไม้เนาะดีที่ว่ามันล่มมาแบบนี้เนาะ ไปเฉพาะยามจำเป็นเนาะ ไปก็ไปเฉพาะยามจำเป็น ครัวฉุกเฉินเนาะทุกคน แบบนี้ต้องโดดลงไปเนาะอึ๊บ เออโดดแล้วดิ พิเศษขนาดเนาะครัว ครัวต้นไม้เนาะ ออกแต่ป่าแต่ดอนก็ป่าละเหมาะละแม่ น้องอะนะไปป่าเลย เกือบเกือบเกือบ น่าจะปูปูอยู่ทางนั้นเนาะ คะน้าก็หกอะไร มีแต่น้ำประดุงเนาะ กว่าสิไต่ครัวน่ะมาได้ก็บ่เป็นง่ายเนาะทุกคนขาสั่นดืดๆๆๆๆถ้ามีฮาวจับนะคือสิสบายอยู่ครัวก็ได้เนาะ สปูก็มาฮอดเที่ยงแล้วเด้อวันนี้เนาะ มาฮอดแล้ว สปูก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้เอาล่ะทุกคนคลิปสปูอาจสิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อหากคลิปสปูผิดพลาดประการใดสปูต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสปูสิได้หยุดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง